สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจูลี่แล้วก็ปุ๋ยโฟแมนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสวนปาล์มกันนะคะ อายุสวนปาล์มที่นี่ประมาณ แปด เดือนได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าปาล์มที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีประวัติการใส่ปุ๋ยอะไรยังไงกันเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางประไพวรรณชอบงามนะคะ ปลูกปาล์มอยู่ที่หมู่สามตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูจังหวัดพัทลุงค่ะ
ก็เป็นปาล์มนะคะ ทั้งหมดตรงนี้กี่ไร่นะคะ
ยี่สิบห้าไร่ประมาณนี้ นี่ย่างเข้าเดือนที่แปดค่ะ
เข้าเดือนที่แปดใส่ปุ๋ยอะไรไปบ้างแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่ม
รองด้วยศูนย์ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
แล้วก็เดือนเดือนมิถุนาก็ใส่สูตรเสมอสิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าของโฟร์แมนใช่ไหมคะอ่าต้นละสองกำมือ
ต้นละสองกำมือ อ่าแล้วก็พอเดือนถัดมาก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ
อืมใส่ไปสองเดือนใช่ไหมคะ
ใส่ใส่ไปสามเดือนแบบนั้นก่อนจะเข้าหน้าฝนกันยาก็คือใส่สูตรสิบสอง
สามเดือนแล้ว สิบสองสี่เจ็ด
ค่ะ
สิบสองสี่เจ็ดเป็นตัวอินทรีย์เคมี
แล้วก็ หยุดค่ะเพราะว่าฝนมันตกหนัก
ฝนมันตกอ่าตกหนัก
ค่ะฝนมันตก
ใส่ไปเดี๋ยวทิ้งเปล่าเสียเปล่าอืม
อ่าค่ะแล้วก็มาเริ่มสิ้นธันวาก็ไปเอาแคลเซียมกับ
ตัวแคลแม็กอ่าแคลเซียมมาใส่
ค่ะแคลแม็กมาลงค่ะ
เห็นว่าปาล์มมีอาการทางใบบิดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีทางใบบิด
ทางใบบิดนี่น่าจะเพราะว่าตอนที่เราเริ่มปลูกเรายังไม่ได้ใส่ตัวโบรอนเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เติมอาจจะเติมตัวโบรอนหน่อย
เนี่ยกำลังจะเติมโบรอนกับ ใส่สูตรเสมออีกรอบหนึ่งเนี่ย
อ่า เพราะว่าตอนแรกเราใส่แค่ตัวแคลเซียมแต่เราไม่ได้ใส่โบรอนไปด้วยทางใบมันก็เลยบิด
ค่ะขาดโบรอนก็ก็ถ่ายรูปให้น้องเจ้าของร้านดู
นี้นะคะปาล์มประมาณแปดเดือน
ประมาณแปดเดือนค่ะย่างเข้าเดือนที่แปด
ประมาณแปดเดือน ถือว่าต้นโตดี
ค่ะประทับใจอยู่แต่มันก็มีบางต้นนะ
ที่มันก็โตไม่ทันเพื่อนบ้าง
ค่ะโตไม่ทันเพื่อน
แต่ว่าถ้าดูภาพรวมภาพมันก็ต้นก็ดูเสมอกัน
แปลงนี้ทำอยู่สามสามสายพันธุ์ค่ะครั้งแรกที่การปลูก
สามสายพันธุ์ ที่ปลูกปาล์ม
ค่ะ
ปาล์มเลย
ปาล์มแต่ก่อนปลูกยางแล้วก็เปลี่ยนจาก
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ปลูกยางมาก่อนแล้วจะใส่ปุ๋ยอีกรอบประมาณช่วงไหนคะจะใส่แล้วเนาะอ๋อไอตัวสูตรเดิม
ค่ะเป็นพื้น เนี่ยค่ะจะใส่แล้วเนี่ย จริงวันนี้เออแฟนจะไปเอาอยู่ว่า
ถือว่าโอเคแต่ว่าถือว่าโตเร็วอยู่มีปัญหานิดเดียวเรื่องทางใบบิดแก้ปัญหากันต่อไป แต่เรามารอดูรอบหน้าว่าจะเป็นยังไงตรงนี้